เราเรียงอ่ะ ตอนปหนึ่งกลับบ้านไปดูหนึ่งตอนปสองกลับบ้านไปดูสองตอนปสามนั่งกลับบ้านไปดูสามเหรอ
ปสี่ ถ้าปสี่ล่ะ นั่งรถ อี วี กลับเลยนะ
อืมบ
ไปหาพ่อที่คณะนะ
เราต้องพูดยังไงอ่ะ
เอ้า ก็พี่โต้ ใครอ่ะ พี่แพร
พี่ตี
อาร์ตี้อีกคนหนึ่งเขาก็นั่ง อี วี ไปลงคณะ
บอกเขาว่าไปโรงพยาบาล
คณะแพทย์ น้องหนูไปโม้อะไรอยู่
มัน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เพื่อนจะมาลงป้อมเหรอ
หิวมากไหมวะเนี่ย ไหนกินอะไร โห
เอ๊ะ
คำละลูกเลย ไม่เอา เอ้า
เอาละ
โอ้ย
หิว
มันหล่นพื้นแล้ว หนูคิดว่าหนูจะกล่อมน้องสำเร็จไหม ไปซื้อไข่ข้น
เดินเดินผ่านไปแล้วนะก็จะเดินตามจบ
น้องเห็นเพื่อนก็ลืมพี่แล้ว
พอหนูเห็นเพื่อนก็นั่งเออน้องบอกว่า ตอนนั้นมีเพื่อน อ่าฮะทำไมแบบนี้ ขอไปซื้อกัน
หนูจะได้ไปซื้อไข่ข้นโย เดินหลายรอบ มาละ
ไม่อยากกินเหรอ อะไร เออ อ่ะจะกินนะ ไม่กินแล้วไม่กิน
ไปโม้ที่ไหนมา ไปโม้ที่ไหนมา
อ๋อที่พ่อถ่ายแบบเนี้ย